เป็นลมเฉยๆนี่ โอ้ แกละไม่ อ๋อ อืม หญิงชายอ่ะ อร่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนนะคะ หลังจากที่ว่าห่างหายจากคลิปไปนานนะคะ คลิปยาวไม่ได้ลงเลยช่วงนี้ ไปทำบุญมานะคะ เดือนสิบ เดือนสิบ นะคะทุกคนวันนี้ก็ต้นเป็นเพื่อนกินมาม่าแล้วนะคะ มาม่าเนาะ มาม่าไข่ต้มภาษาบ้านเราก็ใส่ผักน้อยๆอายุไว้มากเยอะ นะคะ นี่ไข่ มาค่ะทุกคน อร่อย หัวฟูแล้วเลย อืม หวานมากครับ ผักหวานค่ะผักหวาน อร่อย แบบ พัดลม มาม่าตำนะคะไม่ใช่ว่าตำอะไรไม่ใช่ ไปแล้วเนาะ ตัวเล็ก มาพี่น้อง แซ่บๆน้ำกัน โอ้แซ่บจัง ปกติทำน้ำไม่อยู่
หกสิบห้าไหม
ใช่
ตอนสี่สิบ ใช้อะไรใช้ดังไอชาอมเหรอ
ไม่ สักวันนะอืม
อ๋อเออใช้ผักหวานใช้มาม่าอะไรอ่ะ
มาม่าซื้อดะ
โอ้อาร้อย
แซ่บเธอต้มเลย
เนาะ
อืม
ใช้ตอนท้องบอกตายกินหมดเลยนะ โอ้ยกินกัน กินไม่ได้เออเราเราไปทำมา เอ๊ะเรากินได้
เฮ้ยหมดที่สักหน่วย <coughs> กินก็กินเองด้วยเดี๋ยวพ่อน้ำหนักหกสิบหกแล้ว ซื้อดาอร่อยมาก อืม แซ่บ ค่ะวันนี้ก็เรียบร้อยมาม่า ซื้อดะ บอกยี่ห้อเรียบร้อยไม่ได้ค่าโฆษณาแต่อย่างใดนะคะทุกคนแต่ว่ามันกินอร่อยจริงๆนะคะมาม่านี้ อืมเล่นอร่อย อืม รสชาติจัดจ้านใส่ไข่ต้ม <coughs> ไข่ต้มด้วย วันนี้ปาปายาพานกอ่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคนคลิป มาม่าไข่ต้ม แซ่บนัวเสร็จไปแล้วนึ่งมือ อร่อยชัวร์ไม่มั่วนิ่ม ปาปายาพานัวก็ฝากคลิปไว้ด้วยนะคะทุกคน